สาม สนามสอบที่เด็ก หกเก้า ต้องรู้มีอะไรบ้าง น้องๆที่อยู่ม ห้า รวมถึงพ่อคุณแม่นะคะ กดติดตามช่องนี้ แล้วเดี๋ยวมาฟังรายละเอียดกันเลยค่ะ สนามสอบที่หนึ่งนะคะเราเรียกว่าวิชา TPAT หนึ่ง หรือวิชาเฉพาะกสพทค่ะ น้องๆที่จะต้องสอบวิชานี้นะคะก็จะเป็นน้องๆค่ะ ที่อยากจะสอบเข้าพวกแพทย์ทันตะเภสัชสัตวะ หรือวิชาวิทย์สุขภาพอื่นๆ เช่นพยาบาลนะคะหรือแพทย์แผนไทยบางมหาวิทยาลัยค่ะ ส่วนสนามสอบที่สองนะคะจะสำคัญมากๆค่ะ ต้องสอบเกือบทุกคนเลยนะคะ ก็จะเป็นสนามสอบ TGAT แล้วก็ TPAT สองถึงห้า ค่ะ วิชา TGAT นะคะก็คือวิชาความถนัดทั่วไป อันเนี้ยทุกคนควรสอบ แล้วก็ควรเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ ส่วนวิชา TPAT นะคะก็จะมี TPAT สองถึงห้า เนาะ อันนี้ขึ้นอยู่กับอาชีพหรือคณะที่เราอยากเข้าค่ะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าน้องอยากเข้าวิศวะ น้องก็ต้องสอบ TPAT สาม เพิ่ม หรือถ้าเกิดน้องอยากเข้าครูก็ต้องสอบ TPAT ห้า เพิ่มประมาณนี้ค่ะ และสนามสอบสุดท้ายนะคะก็คือสนามสอบ A-LEvel นั่นเองค่ะ ซึ่ง A-LEvel นะจะเป็นข้อสอบแนวประยุกต์ค่ะ น้องๆนะคะสามารถที่จะเลือกสอบได้สูงสุด สิบ วิชา โดยที่วิชาภาษาต่างประเทศ น้องสามารถเลือกสอบได้เพียงแค่ภาษาเดียวค่ะ ถามว่าวิชา A-LEvel มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีวิชาคณิตศาสตร์ประยุกต์ หนึ่ง วิชาคณิตศาสตร์ประยุกต์ สอง วิทยาศาสตร์ประยุกต์ ฟิสิกส์เคมีชีวะ อังกฤษไทยสังคม แล้วก็วิชาภาษาต่างประเทศตามนี้เลยค่ะ เอาเป็นว่านี่คือข้อมูลคร่าวๆของ สาม สนามสอบ ที่เด็ก หกเก้า แล้วก็พ่อแม่ควรรับทราบไว้เลยค่ะ คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวพี่วันจะมาเจาะลึกในส่วนของวิชา TGAT แล้วก็ TPAT สองถึงห้า เอาให้ละเอียดยิบเลยค่ะ ใครรอฟัง part สอง พิมพ์เลข สอง เข้ามาเลยค่ะ